Oh, hello, my friend. Come on, enjoy with me. Oh, mm, mm, see my ex friend. No, okay, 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 okay. เอาเบิ่งโอ้เอาตั้งตัวนี้ก่อนอ่าพอดีครับเอานี่นะ
อ่ากินน้ำแน
เบิ่งเบิ่งเอาเอาตัวนี้เอาระดับผู้หน้าแล้วหลังเอาเอาไปนี่ไปนี่สบายดีสบายดีโอ้โหกำลังเป็นเรื่อง
่ โอ้ ย
สบายดีนะ
สบายดีสบายดีอ่ามื้อนี้โอกาสดีเนาะเอ่อมาแวะ
นะ โอ้มาซุป
นักบินเก่า
มาเซอร์ไพรส์มาเนาะอ่ากำลังกินคนเดียวอยู่เนาะอ่าเดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวเรื่องโอ้แบ่งกันนี้ก่อนโอ้ได้รับอาจารย์เนาะเออมันนี่มันบ่งามหรอก
เพิ่นเฮ็ดของกินแซ่บแซ่บ แจ่วอะ
เดี๋ยวจะเรื่องฮะเนี่ย
อ่าแซ่บเนาะเหล้าขาวอีกพี่น้อง
เออ
เออเบิ่งเดียวแซ่บมาเด้อกินข้าวนำกัน
ตามมาแบบโดยบังเอิญเลยเนาะ
ปิ้งปิ้งปิ้งหยังนี่
ใจหมูอ่อนเออ
อ่าใส่หมูอ่อนพี่น้องใส่หมูอ่อน
ใจตัน
แต่แซ่บ
มาบะเนี่ย
อืม
อ่าโดนมาโดยบังเอิญได้นี่
โอ้มาเซอร์ไพรส์เนาะมาเซอร์ไพรส์เพิ่น
สบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อนี่เพื่อนมาแต่ลุงหัวบางมายามเด้อมาทางล่างยามได้บูเนาะกำลังเพื่อนอยู่นะบัดนี้ให้เพื่อนกินก่อนเออสุดยอดแท้ว่ะ
แต่แซ่บเนาะแต่แซ่บเนาะป๊าดหิวข้าวพอดีพี่น้องหิวข้าวพอดีอืม
เออแต่แซ่บแต่แซ่บ เด้อเด้อเด้อพี่น้องเด้อพอดีโอ้เขาก็บักคักมันฮ้อน
ข้าวพอดี
อ้าว
อ่าเถอะพี่น้องนี่เขาบ่ข้าวๆเขาพี่น้องบ้านน้องเขี้ยวเขาเนาะ
อืม <laughs> โอ้เดี๋ยวเรื่องเดี๋ยวเรื่อง เออน้องเที่ยวเมืองง่อยนี่แหละ
น้องเขี้ยวเพิ่น
กำลังเอ่อกำลังโปรโมทเมื่อกี้นี่ห้องเพลงไปพร้อมกินไปพร้อม
เขาข้าวแต่ข้าวว่าหอม
เดี๋ยวอาจารย์บ่มักนี่บ่ไส้อ่อนนี่นะ
แต่แซ่บ มักแท
เออ้เดี๋ยวมันยัง
ของโปรดเนาะ
มันยังออกขมหน่อยหนึ่งได้
เนี่ย
<laughs>
ซิมกันเด้อซิมกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
กินนำกันเด้อ
ไปบัดนี้เย็นตอนรับกันแหน่บัดนี้หมู่คู่มายามกันอันนี้ปะไว้นี่แหละอันนี้นะโอ้สุดยอดสุดยอดอันนี้นะเอาอาจารย์กินท่าไปเอาจ้องก่อนโอ้จ้องเดียวนึงก็ได้แล้วเนาะ
แซ่บ แม่สักอย่างนะ
นี่ยังนำเลยนี่มื้อนี้ถ่ายคลิปยาวๆเด้อมื้อนี้เด้อแต่สิไปตัดเอาดอก
ดนๆเจอกันพี่น้องอืม
โอเค
กินข้าวนำกัน
ปาโถมื้อนี้ลง YouTube นี่ได้วิวแล้วมื้อนี้นะมื้อนี้หัวหน้ามาที่โลกบางมื้อนี้เด้อ
ขอบใจเด้อการต้อนรับขอบใจข้าวเหนียวร้อนๆเราบองอย่างอืมสรรพคุณบ่ก็หลายแนว
ก่อนเด้อ โอ้ คัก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  <laughs>
มากยังเจ้ามากยัง
นะ
แจ่วเพียอีก
เอาคู่หนึ่งเนาะ
อืม
ไป
อ๋อได้แท้
เอา เอ้าบ่บ่ไล่น้อยเอานำมาให้ก่อน
อ๋อ แจ่วเพิ่นก็แซ่บแซ่บพี่น้อง มาถึงเวลาเพิ่น ว่าสิมาเซอร์ไพรส์เพิ่นซั่นเด
เออลักมาตอ้นแรกกูเด้ออ๋อตายแท้หมู่นี่บ่มีการโทรหากันเลยมากันเนาะ เอาน้ำใส่ คัก โอ้อันนี้ก็ไว้ลุ่มพี่โอ้คักแท้เนี่ยแดดก็บ่ฮ้อนเนาะพอดีหนาวพอดี
ตั้งใจสิมาจิบกาแฟนำเพิ่นซั่นเด้เพิ่นพัดต้อนรับอัน
อืม
ยาวิเศษ
เอาเลยเอาเลยบัดนี้เด้อ ปลากินได้จานบัดนี้เขา
เนาะ
โอ้พอดีมีคู่แล้ว
อืม
เมื่อกี้ว่าโอ้ยจะได้คู่มากินน้ำเด้สันนี้เราพี่น้อง เอฟ ซี ฟัง
แซ่บแท้มื้อนี้ อากาศก็ดีอาหารก็แซ่บพี่น้อง
ยอดจนยอดละมื้อนี้น่ะ ได้เจอเพื่อนนี่ตื้มแล้วมื้อนี้ชิวๆแล้วมื้อนี้ เอากินได้กินได้
เด้อ อ่า นำพี่น้องน้องเกี้ยวก็ว่า
เป็นได้
เข้มข้นเด้เนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นตลาดเขาอั่นนั่นน่ะเขาขาย
อืม เอาเอาหมดแน่
นั่นน่ะ เขาขายออกไปทางนอกอะเดี๋ยวนี้
มันจะไปกองล่าง
น่ะ
ง่ายๆเลยดูกองล่างนะ กินกันกินกันไปร่วมกันไปพี่น้องเอ๋ย สไตล์ชนบทธรรมชาติ ถ้าไอ้มีเงินตาไอ้จะพาไปกินพิซซ่า
จิบก่อนเด้อจิบก่อนเด้อแก้เมื่อยพี่น้อง
เมื่อกี้ฮ้องเพลงพี่น้องฟังว่า ถ้าไอ้มีเงินตาจะพาน้องไปกินพิซซ่าแต่เดี๋ยวนี้กินไส้อ่อนก่อนนะ
แฮ่งแซ่บว่าเนาะแฮ่งแซ่บกับพิซซ่าเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อากาศก็ดีบรรยากาศก็ดี ผู้ใดมาเที่ยวหนองเขียวก็มาแวะได้เด้อ ไฮบาร์
ไฮบาร์
ไฮบาร์พี่น้อง
ไฮบาร์
มีอาหาร มีเครื่องดื่มหลายอย่างพี่น้อง เพิ่นเชี่ยวชาญเด้พี่น้องเพิ่นเชี่ยวชาญ
หลัก หลักๆก็แม่นมาซุ่มแซวกับไอ้ทิศนั่นล่ะซุ่มแซวกับไอ้ทิศเลย
ครัวอยู่ครัวกิน อืม
มักซอยจุบ่มักกินแม่นหยังบ่อันแบบแปลกๆนะเลือดแปลกบ่สิเออ
อดีตนักบินเก่าทั้งหลาย ได้มาเที่ยวหนองเขียวก็ถามหาเพิ่นเนาะ อืม
โอ้คักๆอันนี้นักบินบ่แม่นนักบินแท้เดะบ่แม่น
เด้อ
Pilot เด้ <laughs> Ex monk เด้
อ่า
อืม
แม่นห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อย่างว่าแหละ มีมีน้ำผึ้งมีเอ่อยาฝิ่น เว้าแรงหลายเนาะยาฝิ่น
นะผิดผิดได้
เป็นหยังดอกเนาะซุ่มแซวกันเล็กๆน้อยๆเนาะ โอ้ตัวนี้คักอาจารย์ตัวนี้ ค่อยๆนำเบาๆไป บ่ถึกปากเต้ถึกอ่ะ
แซ่บแซ่บ
เอาซอยจุ
บ่ บ่มีปากเดี๋ยวนี้นะกินอย่างเดียว บ่ต้องลุ่มเจ้าภาพเด้อพี่น้องเอ้ย มาเจอของกินแซ่บเจ้าภาพถ้อยเลย แขกลุยอย่างเดียว
โอ้คัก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 
บ่ได้ใส่หยังน่ะ
นะ
ไงบ่ได้ใส่หยัง
บ่บ่ได้บ่ได้ใส่หยัง
เนื้อเพียสดๆ
สดสดเลย มีแต่เฮามาหมักอันเกลือเป็นนัว
เจียวเพิ่นก็แซ่บพี่น้องเนี่ย
แจ่วนี่แจ่วส้ม
อืม
คักสุดยอดแจ่วเผ็ดผง
ไทบ้านนี้เพิ่นตั้งอยู่กัน เว้าเรื่องห้างบ้านเนาะพี่น้องเนาะห้างบ้านบ้านน้องเที่ยวเนาะ
ติดตลาดใหม่ท่องเที่ยวเลย
ติดตลาดใหม่พี่น้อง ถ้าพวกเรามาแต่ปักหมองนี่ มอยมอยฮอดอันแยกนี่ มันจะมีช่องแยกพี่น้องทางขวานี่เข้าไปในบ้านน้องเที่ยวแล้วก็ทางซ้ายนี่มีไปทางใหญ่ ไปสอดออกกันครัวน้องเที่ยว
แม่ บางคนบ่ฮู้มาฮอดอันน่ะสามแยกนี่
แต่ไฮบ้านนี้เพิ่นเพิ่นนั่น
ติดอยู่แคมทางเลย
นี่ กำแพงเพิ่นบักลู่ๆเขียนหนังสือใส่เต็มเพิ่นประดับประดาก็สุดยอดไอเดียเพิ่น
ติดแคมทางเลยเนาะ
อืม อันร้านอาหารเพิ่นเป็นนั่น museum ไปในตัวนะพี่น้อง ยอมเลย
<laughs> คอลเลกชันเนาะ
อ่าถือว่าเป็นอัน preservation
พันเออ เออ
of an ethnic and antique
เออ ก็ว่าไม่ใช่ก็ว่า one unique
เออ
เออบ่ปานนั้นเนาะ
ใจมักล้วนๆเฮ็ดได้ ใจบ่มักบ่ได้นะ
เปิดร้านมานี่ก็ได้เก้าปีสิบปีแล้วเนาะค่อยปรับปรุงไปเทื่อน้อย เราบ่ได้หรูหราเพอร์เฟกต์คือผู้ใดเนาะ
ข้าพเจ้า เอ่อเคยเป็นอัน อดีตนักบินนำกัน อืม นักบินดาบาตสายการบินแถวหลวงพระบาง
เคยอยู่หลวงพระบางนำกันเนาะแต่เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้านี่ออกมาอยู่ชนบทแถวนอกแล้วเพิ่นนี่ยังดำรงพื้นที่อยู่หลวงพระบางคือเก่า
อืม มัน มาน้องเที่ยวบ่มาก็เพิ่นฮอดกัน
อ่า
คนฮักแพงเนี่ย อืม จิบกาแฟดำนำกันสมัย
<laughs> เว้าเว้าไล่ก็บ่ได้เลย
สมัย เอ่อ สมัยเก้าสิบห้า พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบหกเนาะเนาะ
เก้าสิบหกเก้าสิบหกเออเก้าสิบหก
เก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดนี่ บะ
หมู่เพื่อนหมู่เพื่อนหมู่เพื่อนผู้ใดมาน้องเที่ยวอย่าลืมถามหาเด้อเด้อไอ้ทิศเด้อ หรือว่าเข้าไปเบิ่งช่องทิศท่านชา Channel ก็ได้เนาะ มาแล้วติดต่อหาเลยมีเบอร์อยู่หั่นเบิดหรอก
บุญเทียงเนี่ย
อยากกินอยากกินแบบใดก็ได้เนาะ
เชะบุญเทียงเนี่ย
ฮะ
นามสกุลเนี่ย
สุดากร
สุดากร
แต่ว่าเขาอยู่บ้านแถวนี้เขาเจ้าบ่ฮู้ว่าบุญเที่ยงสุดากร เขาเจ้าฮู้แต่ว่าไอ้ทิศไอ้ทิศ ทิศหยังทิศเที่ยงแล้วจบ มีหลายทิศอยู่หนองเขียวนี่ อยู่หนองเขียวมีแต่ทิศเที่ยงสิเออจบฮู้หมดเลย
หลายทิศเนาะ ทิศเที่ยงทิศจันทาทิศจันทรเนาะ
เออ
ทิศสุกอะเสียงสุกอะ
ทิศทิศศุกร์ <laughs>
ให้ทิศให้เพิ่นซะนะ หัวหน้าหัวหน้าสุกไปซะแล้วไปการไปติ มาเด้อมาเด้อมื้อนี้คันว่างมาแวะได้
โอ้ลมพันเตกันเนาะหมู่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 เพื่อนมายามโอ้ลมพันเตสนทนาเรื่องเก่าเรื่องหลัง ฝากถึงหมู่เพื่อนทั่วประเทศเด้อผู้ใดเป็นนักบินนำกัน <laughs> หวังว่าหมู่เพื่อนในทั่วประเทศแน่นอนแต่ละแขวงนี่มีหมด <laughs> เนาะมันน่ะแต่ละแขวงมีหมด
แม่น โอ้ข้าพเจ้าไปไล่ ไปไล่บอลไปไล่แข้ง ไปอุดมไซไปน้ำทา อุดมไซหลักๆก็ อาจารย์บุญทวีพู้นแหละ
เออ
ไปทิศสุริยาบุญศรีเขาแหละ
เออบุญชีเฮ็ดเวียกเนาะ
ไปไปโรงพยาบาลไปโรงน้ำทาก็ไปหา อาจารย์แก้ว เพิ่นมาพาไปจวดกาแฟตลอด
<laughs>
ไปเสียงขวางก็พุ่นแหล้วอาจารย์สิงห์คำนั่นเนาะ ร้านลาบร้านแกงแซ่บเสียงขวาง มาน้องเขี้ยวก็พี่มาหาเจ้ากกเจ้าเราทิศเทียงสุดากร
เที่ยง
ทิศเทียงสุดากรอืม
อันนี้กำลังได้ที่แล้วเด้อตอนนี้เด้อ อันอัน
กันไปเวียงก็พุ่นแหล้วไปหาสมพันธ์หยัง
อันนี้สิ้นสุดท้ายเด้อ
สมพันธ์พันธนิพันธนิสิตอะ
สุพันธ์พันธนิสิต อ่า
ยังยังเพื่อนเก่าหลายคนอยู่หลายแขวง ข้าพเจ้าโชคดีได้เฮ็ดเวียกท่องเที่ยวแล้วก็ ไปหลายเมืองหลายแขวง ไปบ่อนใดก็พอมีเวลาก็แวะมาถามข่าวข่าวคนที่เคยร่วมสุขร่วมทุกข์ เคยอยู่เคยกินเคยเรียนนำกันพี่น้อง เฮ็ดให้เรา เอ่อสร้างความรักแพงเนาะ
ดีแล้วหมู่คู่มีโอกาสอ่ะ
อยู่อยู่บ่อนอยู่บ่อนใดก็
หมู่คู่มีโอกาสได้ไปเลาะไป
เออมีโอกาสมาถามข่าวถามข่าวกัน
แต่ว่าบางคนก็บ่มีโอกาสเนาะได้ไปหากันน่ะ
ต้องมาด้วยใจเด้ข้าพเจ้าก็มาด้วยใจเด้ข้าพเจ้าย่างตั้งแต่ปากสมหุ่นน่ะเนาะ บ่ธรรมดาเดะ
<laughs> อยู่ โซนครัวน้องเขียวพุ่นแหละมา
ส่วนครัวน้องเกี้ยวบางนั้นย่างมาด้วยใจป๊าดโธ่ปานไปไห้ก่อนได้มาฮอดเพิ่นนี่
บึดเดียวแล้วจบคลิปเดี๋ยวสิพาเพิ่น
บัดบัดทางบัดบัดทางกลับเราสิให้เพิ่นไปส่ง
จวดม่วนซื่น จบคลิปแล้วสิพาเพิ่นจวดต่อเนาะ
ตอนตอนตอนมานี่ห้าวโอพี่น้องย่างมาห้าวโอตอนกลับมันขึ้นทางอีกกลับแล้วมันไล่ลักเติบพี่น้อง เกือบฮอดยี่สิบนาทีพุ่นเด้ข้าพเจ้าย่าง
เอาพากันจวดตื้มจากจอกสองจอกแล้วก็จบคลิปไปก่อนเนาะอ่า
อืม เออก็ เออขอ
เออ
ผมขอบใจทุกท่านเด้อสนับสนุนนั่นกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแด่อืมซื้อซื้อซื้อหยังน่ะยูทูบ
เอาเอากิน กดติดตามเด้อติดตามเด้อทิศฮันชา
น่ะ
Channel
อ๋อทิศหันซาใส่ทิศเทียงหันซา Channel แม่
เพราะเป็นภาษาอังกฤษเขาทิศฮันชา
น่ะ
Channel เลย
เอ่อยังบ่ใส่ว่า X มัง Channel นะ
<laughs> โอเคโอเคเอา
อ่าพี่น้อง
เอา
จวดนำกันเด้อ
จดยกจอกสุดท้าย
อืมอยู่ดีมีแฮงเด้อ
มาแล้วก็จบคลิปเนาะ
คู่หนึ่ง อยู่ดีมีแฮงมีสุขมีชัยทุกคนเด้อขอขอบใจ
เอาอย่างอย่าง
ขอบใจเจ้าภาพเป็นอย่างสูงเด้อ
อย่างตอนนี้เอาไว้จวดบัดอันน่ะ
อืมให้ฮ้านให้บา
สุดท้ายเนาะ
ของอันทิศทันษา เนาะ ขอขอบใจอยู่ดีมีแฮงหมดสุขสุขคนพี่น้อง
เออ
อืมร่ำรวยหมดสุขสุขคนประสบความสำเร็จ
อ่าจะได้ยินบ่เนาะความอวยพรนี่เนาะ
เอออวยใส่ให้พรทุกท่านเด้อที่สุมอยู่ทางบ้านเนาะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีอายุวรรณะสุขะพละเด้อ
ขอบอกขอบใจหลายเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ที่เด้อ